กสิกรรมไร้สารพิษ ชีวิตผาสุก เย้
ทำยูเรียตราหมอเขียว ทำยูเรียตราหมอเขียว เดี๋ยวเราจะเรียนวิธีทำยูเรียนะหรือทำปุ๋ยน้ำนะทำปุ๋ยน้ำหรือเรียนวิชาทำยูเรียนะ วัสดุอุปกรณ์ก็มี หนึ่งมีปัสสาวะถ้าเรามีนะถ้าไม่มีปัสสาวะก็ใช้น้ำเปล่าตอนนี้ก็แล้วกันเนาะอันที่สองก็พืชที่โตเร็วในพื้นที่ไปหาดูในพื้นที่ว่าพืชอะไรที่เขาเกิดได้ง่ายนะไม่ตายง่ายเกิดง่ายโตง่ายแมลงไม่ค่อยกินอ่ะเอาได้เลยนะอย่างตอนนี้มามีอะไรบ้าง เขาเรียกอะไรนะ นี่สาบเสือ อันนี้นะเขาเรียกสาบเสือเด้อที่อาจารย์พูดเมื่อเช้านี่นะปุ๋ยดีสาบเสือ สาบเสืออันนี้ได้นี่สาบเสือใครไม่รู้จักสาบเสือ
ดมกลิ่นได้นะ
ส่งไปส่งไป
เขาจะมีกลิ่นพิเศษ
นะ
บางที
นี่สาบ
เขา
มันไม่มี
เสือ
จะมีกลิ่นพิเศษ
ดอก
อันนี้อะไรเอ่ย
บางทีมันไม่มีดอกมันมีกลิ่น
ผักโขมนะผักโขมยี่ห้อไหนได้
หน้าไม่มีดอก
ที่
หมด
ใบ
ดม
นะน้ำไม่น้ำได้หมดเลย
น้องไหนอ่ะ
นะ
น้องจอย
ยกตัวอย่างที่นี่นะที่บ้านพี่น้องก็ไม่รู้ชื่อก็ช่างมันนะอะไรโตเร็วอะเอาเถอะ
จะดูไหมคะ
อะไรโตเร็วแมลงไม่ค่อยกิน
ใครจะดูไหมคะ
นะ
ลาไปนู่น
อันต่อไปอะไรเอ่ย นี่ผักกาดนานะนี่ผักกาดนานะ
ที่
เนี่ยโตเร็วผักกาดนา
ที่ เพื่อนพี่
อันนี้อะไรเอ่ย
เพื่อนพี่สาม
โอ้ยเพื่อนพริกเหลือแต่เม็ด
ดอกบนยอด
มีใบไหมมีใบไหม ไม่มีใบโชว์เลยเพื่อนพริก แต่เขาเรียกที่นี่เขาเรียกชูพริกก็จะเลยเปลี่ยนชื่อเขา ชื่อไม่ดี
คล้ายพริกใบคล้ายพริก
ชื่อผิดศีล นะเนี่ย
ใบคล้ายพริก
อ้าวอันนี้เพื่อนพริกเพื่อนพริกนะมีเล็กมีใหญ่โตเนี่ยใบโตโตใบโตโต
ใบคล้ายพริก
มีใบเล็กใบโตนะเนี่ยกินดีด้วยนะเพื่อนพริกเห็นไหมลืมบอกผักกาดนาก็กินดีนะกินเป็นผักได้เพื่อนพริกนี่ก็กินเป็นผักโอ้ยเอามาผัดเอามาลวกเอามาผัด ผัดไฟแดงโอ้พูดแล้วอร่อย นะกินสดก็ได้กินดีกินดี กินสดก็ได้กินจะกินสดแทบทุกวันเลยนะนี่เพื่อนพริกไม่เผ็ดไม่เผ็ดจืดจืด รสจืดจืด
ผมหน่อย
กินดีมากเลย นะเรียกว่าถ้ามีอันนี้อยู่ที่ไหนนี่ก็รอดแล้วชีวิตนะมันเหมือนกับผักอะไรสักอย่างจืดๆอ่ะผักรสไม่จืดไม่จัด รสจืดกินดีมากนะแล้ว
ไม่รู้
ถ้าเราถูกกันอีกเคี้ยวแล้วหวานๆบางทีมันก็จะมีขมนิดๆบางทีก็หวานไปเลยนะจืดจืดหวาน บางทีอาจมีขมแทรกนิดๆนะเล็กน้อยอะไรเงี้ยนะ ไม่เชื่อก็ลองชิมดูก็ได้นะ เอาส่งไปดูนะ
เอาไว้
นี่เพื่อนพริกอันนี้อะไรเอ่ย
กัญชานา
อันนี้เขาเรียกว่ากัญชานานะอันนี้หวานหญ้าหวานกัญชานาเคี้ยวแล้วก็หวานหวาน
อาจารย์ไม่ใช่หญ้าหวานเดี๋ยวเขางง
มันก็รสหวานอ่ะหญ้าที่มีรสหวาน
กัญชานาไม่ใช่หญ้าหวานที่หวานทั่วไปนะ
กัญชานากัญชานา
น้ำหรือกรวดน้ำ
ส่งไป
กรวดน้
อันนี้อะไรเอ่ย
แต่ไม่ใช่
มาราขี้นกนะขึ้นดีดีที่นี่ขึ้นเก่งเก่งมาราขี้นกก็ใช้ได้นะส่งไป
มันมีรสหวาน นี่อันนี้ไม่ใช่ดมนี่กินชิมรส
อะไรเอ่ย
ถ้ามันหวานเด่น
อันนี้
ที่รส
ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้ต้นอะไรนี่แหละนะ ไม่รู้ต้นอะไรแต่โตเร็วนะ
อันนี้ตู้ตี้
โตเร็วแมลงไม่กินนะไม่รู้ว่าต้นอะไรนะโตเร็วแมลงไม่กินใช้ได้เหมือนกันนะ
นี่เป็นเถาวัลย์
นี่เป็นการเรียนรู้ว่าแม้เราไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไรเราก็ใช้ได้เพราะเราต้องการต้นไม้ที่มีคุณสมบัติโตเร็วแมลงไม่กินนะ มันจะเป็นทั้งตัวเร่งการเจริญเติบโตและ
เร่งโต ไล่แมลง
ไล่แมลงได้ด้วยนะคือเราต้องการสองคุณสมบัติหนึ่งเร่งการเจริญเติบโตสองไล่แมลงเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกพืชที่เจริญเติบโตได้เร็วแล้วก็แมลงไม่กินนะเขามีพลังมีสารมีพลังในตัวเขาที่ทำให้แมลงไม่กินนะเพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวนี้แหละมาทำปุ๋ย อันนี้ ตู้ตี้นะนี่ตู้ตี้
รู้จัก
นะเล็กๆอย่างนี้เหรอ
อาจารย์บอก
นะตู้ตี้กินได้ขม
มันใหญ่
ดูง่าย
ขมขมขม เนี่ยอันนี้เป็นใบเป็นยอดเขา
คืออาจารย์จะกินนั่นแหละ
โอ้ยถ้าเลื้อยพันต้นไม้ไหนแล้วก็เรียบร้อยเลย
เคยกินนี่แบบกินสดไม่ได้เลยนะคะ
เลื้อยพันต้นไม้ไหนพันไปมากๆๆตายแทบทุกต้นแหละนะมันเก่งมาก
แข่งอาจารย์
ขายตำลึงนะพันขึ้นไปพันเก่งมากเกิดเก่งมากใครไม่มีพันมาเอาที่นี่นะ เยอะที่นี่พันตูตี้เยอะ
ตามทางมาเยอะแยะ
เนี่ยดีมากเลยผมไล่แมลงดีแล้วเจริญเติบโตเร็วมากเลยแป๊บเดียวขึ้นลุกๆๆๆเลยเนี่ยอันนี้สุดยอดเลยสุดยอดของปุ๋ยสุดยอดของยาไล่แมลงนะนี่ดีมากเลยตู้ตี้ส่งไปตู้ตี้ใครอยากรู้ว่าขมขนาดไหนชิมดู
ใช่อย่างนี้ให้ชิม
เอา
เขายื่นมาให้บอกต้นอะไรก็ไม่รู้เขายื่นมาให้ว่างั้นนะ
ชิมไม่ได้เนาะ
ใครรู้จักชื่อเขาไหมอันนี้ก็โตเร็วเหมือนกัน นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่คล้ายๆแต่ไม่ใช่นะเอาเถอะนะวัชพืช ใช้ได้เหมือนกันแม้เราไม่รู้ก็ใช้ได้อ้าว
ต้นอะไรไม่รู้
ต้นน่าจะเป็นสาบแร้งสาบกาชนิดหนึ่ง อันนี้เป็นสาบแร้งสาบกาชนิดหนึ่งนะกลิ่นฉุนๆโตเร็วกลิ่นฉุนแมลงไม่ค่อยกินใช้ได้เหมือนกันนะ โอ้โหปุ๋ยเราช่างเยอะกันอันนี้อะไรเอ่ย ผักคราดหัวแหวนแมลงก็ไม่ค่อยกิน โตเร็วแมลงไม่ค่อยกินเผ็ดๆหน่อยนึง
ปืนน้องไส้
เมื่อวานสงสัยอาจารย์กินไปมากชาปากเลย
ชาปากอาจารย์ถ้าเขาทำยา
กินแล้วชาเลยเฮ้ยเราไปกินเลยว่าชาปากไปเลยโอ้
ชา อาจารย์ถ้าเขาใช้ฉีดยาชาควัน
อ๋อ เขาเนี่ยคนจบเภสัชนะจบเภสัชมานั่นนี่เภสัชแผนไทยมาบอกเขาใช้ยาชาแบบปวดฟันปวดฟันน่ะ
กินเลย
ไอ้ เคี้ยวเลยเคี้ยวแปะเลย
แค่เอาดอกแล้ว
ปวดฟันปวดฟันเคี้ยวแปะเลยนะแก้ปวดฟัน
ฟันละ ภาษาลืมบอกไป
นี่เพื่อนพริกโตๆนี่เพื่อนพริกโตๆนี่โตใหญ่โตใหญ่เพื่อนพริกโตใหญ่
ภาษาเหนือเรียกผักเผ็ด ภาษาเหนือเรียกผักเผ็ด
นะ โอเคนี่ดีมากเลยเพื่อนพริก
โอ้ชิมเลย
รสชาติดีกินแล้วแข็งแรงยังกินแทบทุกวันเลยเพื่อนพริกนี่นะ
ชิมเลยอย่ากินเยอะนะ ชิม
ให้เขาเก็บไว้ให้กินได้ทุกวัน
เลย
ชอบกินกินสดได้ลวกได้ผัดได้แกงได้ทุกอย่างได้หมดเลย
จะรักเลยแล้วจะประทับใจ ไหม
ไม่
แล้วไม่เผ็ดนะไม่เผ็ด
ไปแตะเขา
นะเขาจะรสจืดๆมีจืดหวานแต่มีบางทีมีขมเล็กๆแต่ไม่ได้ขมมากนะกินแบบมีพลังอ่ะนะ อันนี้ดี เพื่อนพริกใครจะชิมดูก็ได้นะเพื่อนพริกเนี่ยชิมดูก็ได้
ตัวนี้ต้นใหญ่จริง
จริงๆชิมหวานหวาน มาแล้วมาแล้วโอ้ยเธอส่งมาให้ก็เท่านี้นะ
ใหญ่ขนาดนี้
ไม่รู้แล้วอะไร
ไปด้วยเดี๋ยว
ที่เท้าอาจารย์อันนี้อะไรเอ่ย ต้นกล้วยนะ
ไม่น่ายกไม่ได้
เอาไม่เป็นไรเอาเป็นว่าส่วนประกอบของกล้วยทั้งหมดกันแล้วกันนะไม่เอาขึ้นก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันดึงยากดึงยาก ส่วนประกอบ ของต้นกล้วยทั้งหมดแหละนะส่วนประกอบของต้นกล้วยทั้งหมดได้หมดเลยนะอันนี้ต้นกล้วยโตเร็วนะเวลาตัดชึกโอ้โห ภายในนาทีเดียวมันจะงอก ภายในไม่กี่นาทีหรอกมันงอกขึ้นมาเรื่อยๆๆขึ้นมาเลยนะ มีพลังชีวิตที่งอกเร็วเราก็ใช้พืชเหล่านี้แหละมาทำยูเรียนะพืชเหล่านี้ทำยูเรียได้หมดเลยส่วนที่โตเร็วนะแมลงไม่ค่อยกินนะและส่วนประกอบของต้นกล้วยได้หมดเลย ส่งไป เอาละทีนี้นะเอามาทำยังไงนะ ก็เอามาสับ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 หนึ่งถ้าใครไม่มีแรงสับนะยัดใส่ภาชนะเรายัดใส่ถังเลยสองถ้ามีแรงสับสับหน่อยหรือถ้ามีเครื่องปั่นปั่นหน่อยก็ดีนะมันจะได้ ธาตุที่อยู่ในนั้นน่ะ ธาตุและพลังงานจะได้ออกมาได้เร็วนะไม่งั้นเขาออกมาช้า นะเขาจะได้ออกมาได้เร็วถ้ามี ถ้าสับได้ก็สับหน่อยถ้าสับไม่ได้ไม่มีแรงยัดใส่ไปเลยแต่ต้องรอหน่อยเท่านั้นเองถ้าเราไม่สับมันก็ช้าหน่อยถ้าเราสับมันก็ สารที่อยู่ข้างในจะออกมาได้เร็วนะครับโอเคนะ เอามาทำง่ายๆแล้วก็มาสับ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 เท่าที่เราสับได้ นะถ้าไม่มีแรงสับก็ใส่เข้าไปในถังเลยในภาชนะของเราเลยใส่เข้าไปมีเท่าไหร่ก็ใส่ไปเท่านั้นแหละ ทีนี้
ปุ๋ยหมัก
ถ้าเราไม่มีปัสสาวะเราก็ใช้น้ำเปล่าใส่ไปให้ท่วม ใส่ให้พอดีท่วมมันแหละนะ ซึ่งถ้าเราไม่มีปัสสาวะใช้น้ำเปล่าใส่ลงไปนี่เราก็สามารถที่จะ1 ชั่วโมงขึ้นไปก็ตักน้ำนั้นไป
คือ
รดต้นไม้ได้แล้วแต่มันไม่ดีเท่ากับ3 วัน ถ้า3 วันขึ้นไปธาตุมันจะออกมาเยอะนะ ทีนี้ถ้าเรามีปัสสาวะก็ใส่ปัสสาวะเข้าไปเลยนะถ้าปัสสาวะไม่พอก็ใส่น้ำเปล่าเข้าไปด้วยนะให้มันท่วม ท่วมเสร็จถ้าเรามีน้ำปัสสาวะใส่ไปเยอะพอสมควร
แต่สูงขนาดนี้นะ
นะ ใส่ไปท่วมทิ้งไว้1 ชั่วโมงขึ้นไปก็ใช้ได้นะครับ
ขายอะไร
หรือถ้าจะเป็นก็ใช้เร็วกว่านั้นก็ได้ถ้าให้ดีเนี่ย3 วันขึ้นไปจะดีมาก นะ3 วันขึ้นไปเนี่ยโอ้โหยอดเยี่ยมเลย3 วันถึง1 เดือนจริงๆ3 วันถึง3 เดือนนี่จะเป็นจุดที่มีประสิทธิภาพสูง3 วันถึง3 เดือนจะประสิทธิภาพสูงถ้าจะออกมาดี
โต
ในทางแพทย์แผนไทยหรือสมัยพระพุทธเจ้านะแพทย์พุทธศาสตร์หรือแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาจะใช้ปัสสาวะนี่ไปสกัดเอาธาตุที่อยู่ใน สมุนไพรออกมา ตั้งแต่ในสมัยพุทธกาลจะใช้ปัสสาวะไปแช่เอาธาตุเหล่านี้ออกมาธาตุที่อยู่ในสมุนไพรออกมานะครับ สัดส่วนที่เราใช้ถ้าเรามีปัสสาวะเนี่ย สัดส่วนที่ใช้จะ1 ต่อ 10 ถึง 20 คือปัสสาวะ1 ส่วนน้ำ10 ส่วนถึง20 ส่วนนะก็ดูเอาว่าขนาดไหนที่พืชเราเจริญงอกงามได้ดีนะ เพราะถ้าเข้มข้นมากเกินไปอะไรจะเกิดขึ้นนะตายนะไม่เชื่อลองทำดูนะเข้มข้นมากเกินไปตายพืชเราลดไปก็ตายนะ
น้ำซาวข้าว
ถ้าเรามีน้ำซาวข้าวก็ใส่ไปได้นะน้ำซาวข้าวได้ น้ำเศษอาหารเราได้หมดแหละนะจริงๆเศษอาหารก็ได้ทุกอย่างนะครับผสมไปได้เลยเศษอาหารในครัวเรือนได้หมดทุกอย่างเลยนะจะมีอะไรก็ได้เศษข้าวเศษ
อ๋อลูกนี้เหรออ๋ออ๋อใบใส่
พืชเศษสัตว์ได้หมดทุกอย่างนั่นแหละ นะโอเคนะครับก็ใส่เข้าไปปิดฝาไว้เท่านั้นเองนะแล้วเราก็เอาไปใช้ได้เอาไปรดต้นไม้ของเราได้เวลาเอาไปใช้ได้2แบบนะครับหนึ่ง ผสมน้ำในภาชนะของเรานะในถังบ้างในอะไรในบัวรดน้ำบ้างในตัวถังพ่นบ้างก็แล้วแต่นะอันนี้ควรจะใช้ถังพ่นถ้าไอ้ที่เรา ต้นอ่อนเนี่ยใช้ถังพ่นจะดีกว่าบางท่านไม่มีถังพ่นทำไงก็ค่อยๆลดไปที่โคนมันอย่าไปลดเวลาลดต้นไม้ต้นอ่อนๆเนี่ยอย่าไปลดใส่ใบมันโดยตรงนะ ตายแล้วนะหักเลยเพราะงั้นเราก็ค่อยๆหยดไปค่อยๆตักหรือว่าค่อยๆลดไปที่โคนต้นเขา
ที่โคนต้น
เพื่อไม่ให้ใบเขาหักนะครับอันที่สองนะเราไม่ไปลดต้นโดยตรงเราก็ใส่ไปในน้ำที่หล่อไว้ ในแปลงของเราเนี่ยในนาเล็กนี่นะก็เทลงไปในน้ำนั่นเลยให้มันไหลไปในนั้นเลยก็จบมันก็ไหลเข้าไปแล้วนะครับทำได้สองแบบ วิธีใช้ อีกอันหนึ่งก็ไปคลุกปุ๋ยคลุกอินทรีย์วัตถุอะไรก็แล้วแต่นะอันนี้เวลาเราทำแปลงต่างๆนี่สามารถเอาตัวนี้เนี่ยไปลดได้เลยนะไปลดเป็นจุลินทรีย์เร่งการย่อยสลายได้เลยอันนี้จุลินทรีย์ก็จะลงมากินภายใน1
ป้องกัน
ชั่วโมงในจุลินทรีย์จะมาแล้วสังเกตได้ปัสสาวะของเราเนี่ยทิ้งไว้1 ชั่วโมงเนี่ยมันจะเริ่มเปลี่ยนสีมันจะเริ่มมีกลิ่นอะไรขึ้นมาสัก3 ชั่วโมงค่อนข้างชัดเจนกลิ่นจะเริ่มเปลี่ยนนะแล้วความเป็นด่างก็จะมากขึ้นเขาวัดความเป็นด่างแล้วชั่วโมงหนึ่งขึ้นไปเนี่ยมันจะเริ่มเป็นด่างมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นยิ่ง3 วันด่างก็ยิ่งมากนะพวกนี้เพราะฉะนั้นมันจะกำจัดเชื้อโรคที่มันเป็นกรดด้วยดินที่เป็นกรดต่างๆจะถูกแก้ไขไปด้วย เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยสามารถที่จะทั้งไปแก้ไขความเป็นกรดของเคมีได้ด้วยเพราะเคมีทั้งหลายเนี่ยมันเป็นกรดทั้งนั้นแหละนะพวกนี้ก็เป็นด่างเข้าไปแก้แล้วก็จะมีจุลินทรีย์เข้าไปแก้ไขสุดท้ายเขาจะแยกธาตุของความเป็นกรดนั้นให้กลายเป็นธาตุที่ดีนะเกิดการสังเคราะห์กันกลายเป็นธาตุที่ดีทั้งหมดโอเคนะครับ อันนี้ก็คือการทำ ยูเรียสูตรหมอเขียว <laughs> โอเคนะยูเรียหมอเขียวเป็นแบบนี้แหละนะอ้าวก็เราสับๆแล้วใส่ไปแล้วที่เหลือก็เอาสาธิตเทโอ้โหเทเนี่ยใครจะยกไหวอะนะ เทปัสสาวะใส่หน่อยอ้าวใครแข็งแรงมา ยกหลายคนช่วยกันเทปัสสาวะใส่หน่อย อ้าวช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อยท่านใดไหวมาช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกันได้ เอาเทอาจจะท่านหนึ่งสองท่านช่วยกันประคอง เทใส่เลยนะ เทใส่เลย นี่เรา รวมปัสสาวะไว้อันนี้เราโชคดีมีปัสสาวะเยอะหน่อยใครขาดแคลนปัสสาวะก็กินน้ำมาเยอะนะที่บ้าน กินน้ำมาเยอะเดี๋ยวมันก็จะมีเองแหละนะปัสสาวะ
จะต้องใช้ชม
เนี้ยเขาจะบัง
มันบัง
คนอื่น
ดีจังนะ
ใช่เป็นฮอร์โมนเร่งโต ยูเรียเรียกว่าฮอร์โมนเร่งโตอันนี้เป็นฮอร์โมนที่จะเร่งให้การเจริญเติบโตนั้นเป็นไปได้เร็วนะครับ
มันจะถ่ายวงกว้างไม่ได้ ตั้งอะไรไว้
เร่งการเจริญเติบโตเลยแหละอันนี้
อืม อืม แต่ไปนะ
นี่ยูเรียของเขายูเรีย
หมายถึงว่าปัสสาวะ
ยูเรียน้ำบอกเขายูเรียน้ำปุ๋ย
เรียนน้
ยูเรียโอ้ยเอามาเป็นยาอย่างนั้นเลยปัสสาวะเนี่ยกินเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสเพื่อลดโรคทุกโรค กินก็ได้ปัสสาวะนะ พระเจ้าตรัสเลยเพื่อลดโรคทุกโรคเลย เป็นยาที่หาได้ง่ายไม่มีโทษในจัตตาริสูตรปัสสาวะนี่พระเจ้ายังฉันมาเลยไม่ต้องไปกลัวหรอกนะ
ยัง ไอ้นี่ยังไม่ต้องใช้อันนี้ผสมมาแล้วหมักมาแล้ว
สงฆ์ก็ฉันมาทั้งนั้น แต่ที่หมักมาแล้วก็มีใช่ไหมเอาจะสาธิตการพ่นเลยไหมเอาใส่ตัวพ่นมานะเดี๋ยวไปพ่นให้ดู เราก็ผสมได้ผสม1:20กันก็ได้อ้าวเราจะผสม1:20เอา กระแป๋งมาอีกหน่อย ผสมแล้วก็เดี๋ยวสาธิตการใช้แล้วก็จากนั้นไปเราจะไปเรียนวิชาหว่านกล้านะเตรียมแล้วนะหว่านอะไรนะหว่านเมล็ดพันธุ์หว่านเมล็ดพันธุ์เดี๋ยวไปเรียนวิชาหว่านเมล็ดพันธุ์กัน นะ
อาจารย์คะขอโอกาสค่ะ
วิชาทำปุ๋ย ใครจะถามอะไรถามได้
ของใหม่ที่เราหมักลงไปอะค่ะถ้าเผื่อมันครบ3 วันเอาไปใช้แล้วเรามีน้ำปัสสาวะมาเติมอีกได้เรื่อยๆหรือเปล่าคะ
เติมได้เรื่อยๆถ้ามีปัสสาวะเติมได้เรื่อยๆ เราปลูกเนี่ยงามเลยนะ งามเลยนะ
แค่นี้ก็งามแล้วนะจ๊ะ
นี่งามแล้วนะ เอาอีกวิธีหนึ่งทีนี้เอาละนะพ่นพอประมาณแล้วอีกวิธี
แล้วลูกด่วนเลย
เล่นตรงได้
ด่วนเลยลูก
ดี แล้วก็มาพ่นพ่นเลยพ่น ปุ๋ยฮอร์โมนจะเรียกอะไรนะเราจะเรียกอะไรเขา
ฮอร์โมนเร่งการเติบโต
ฮอร์โมนเร่งการเติบโต
พ่นอันนี้เหรอ
ใครยกถังให้หน่อยใครยกถังให้หน่อย ใครยกถังให้ก่อนหน่อยเขาไม่ปลดอ่ะ ยกออกไหม อ๋อเจ้าพ่นไปเลยพ่นไปเลย ดีนี่ละนี่ละ มันก็พ่นไปเลยดีมาก
ทั่วไปเขาจะเป็นเคมีใช่ไหมคะอาจารย์
จะต้องไปเขาพ่นเคมีนะของเราพ่นจุลินทรีย์ พ่นปุ๋ย ปุ๋ยเร่งปุ๋ยเร่ง ไล่แมลงด้วย เป็นเร่งการเจริญเติบโตด้วย ปุ๋ยบำรุงปุ๋ยบำรุง พ่นไปได้เลย นะพ่นไปทั่ว
คล่องละคล่องละ
จะได้ทำเป็นนะ เนี่ยทำให้ดูเลยทำอย่างนี้แหละ พอสายๆนี่คอตกแล้วแต่ ว่าเช้ายังแหมสดชื่นเจ้าชูคอจ้ะ สายคอตกแล้ว เดี๋ยวบ่ายๆเย็นเดี๋ยวขึ้นมาอีกเดี๋ยวขึ้นมาอีกนะ บ่ายๆเย็นๆเดี๋ยวก็ขึ้นมา เอาละสาธิตประมาณหนึ่งได้นี่อีกวิธีหนึ่งในการเติมปุ๋ยนะในการใส่ปุ๋ยให้กับพืชของเราก็เอาเนี่ยนะ ปุ๋ยหมักของเรานี่นะปุ๋ยน้ำ พดปุ๋ยน้ำกับตัวไล่แมลงใส่ไปเลย เทในนี้เลยเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย เทลงไปในน้ำเลยแหละเดี๋ยวมันซึมไปเองมัน เทกระจายกระจายไป เทไปช่วยกันเป็นเหมือนกับอะไรนะ ส่งต่อมีส่วนร่วมมีส่วนร่วมเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะอันนี้หมักไว้เดี๋ยวขยันเทแต่นี่รับรองเดี๋ยวงามลืมๆนะ เดี๋ยวตอนบ่ายมาดูเดี๋ยวตอนเย็นมาดู ตอนบ่ายตอนเย็นแล้วก็พรุ่งนี้เช้ามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง นี่เราก็ไปเทใส่แค่นี้เราไม่พ่นก็ได้เราเทใส่อย่างนี้เลยเขาก็ซึมเข้าไป ซึมเข้าไปโอ้โหได้หมดปุ๋ยเนี่ยมาใส่อย่างนี้เลยสบายมากเลย นะ อ้าวโอเคเนาะใครถามอะไรไหม ไม่ถามนะง่ายไหมง่ายนะเห็นไหมล่ะวิธีการของเราง่ายที่สุดในโลกนะเดี๋ยวก็พืชพันธุ์จะได้เจริญงอกงามได้ดี3 ถึง 7 วันก็ใส่ครั้งหนึ่ง3-7 วันใส่ครั้งหนึ่งก็ได้ นะถ้าเราใส่เต็มที่อย่างนี้แล้ว นะโอเค เดี๋ยวเราก็จะไปเรียนวิชาหว่านเมล็ดพันธุ์กันนะทางโน้นไป เนี่ยเราปลูกนี่เราจะเก็บเมล็ดพันธุ์เองต่อไป
แต่มีอะไรที่เจ้าอะไรที่บอกว่าไปเอาเม็ดผักกาดแล้วเอา น้ำลายอมทิ้งว่ะแล้วเอา
ให้มันห่างกันประมาณนี่แหละ
ชนิดเดียวกัน โอ้มันจะแปลง
แนวสุดไม่สุดเดี๋ยวก็ดูไป ทำจะต้องโรยให้มันห่างกันประมาณ ถ้าเซนหนึ่งเนี่ยให้มันมีพื้นที่เซนหนึ่งเนี่ยให้มัน เซนหนึ่งให้มันได้ประมาณ ห่างกันอ่ะ 2-3 เมตรอ่ะ 2-3 เมตรอ่ะเซนหนึ่งอ่ะ โอ้ย สัว
ลม
อันนี้จะโอ้ยมันปลิวไปหมดแล้ว
ลมพัด ลมพัด
เจ้านั่นน่ะเจ้าโดรนเนี่ย
โดน
โดรนมาปลิวของเราเกือบหมดเลย หายโดนตัวนี้เดี๋ยว
มาเลยปิวเลย
เอาจะทดลองเหรอเอาให้
บินให้สูงขึ้น
ไม่นิดเดียว
เอาโรยทางโน้นเอาให้โรยห่างๆ
ชนิดเดียวกัน
ชนิดเดียวกันชนิดเดียวกัน ให้มันห่างกันเนี่ยประมาณครึ่งถึง1 เซนนะอาจจะประมาณ3 มิลนะ3 มิลถึง1 เซนนะ ลงต่ำนะมันจะที มันต้องสูงหน่อยมันถึงจะไม่ที ถ้าคนไม่ละเอียดนี่รับรองเลยลงเป็นปุ่มเลย
ถ่ายจาก
แต่มันยากกันตรงนี้แหละ ทำไมละเอียดลงเป็นปุ่มเลยแหละ
เอาก็ได้แม่ก็ได้
ถ้าใจร้อนก็จะลง
ต้องอันนี้ต้องใช้ทักษะเอา
ใกล้
ฝึก
ใช่ค่ะใช่
ห่างกันครึ่งถึง1 เซนนั่นแหละมันดี ประมาณครึ่งถึง1 เซน เวลาเขานั่นนะเขาหยดโอ้โหแผงละ1 เม็ดเลยนะเขา1 เมล็ดเลยนะ เอาใครเสร็จแล้วเตรียมไปแปลงต่อไปอยากปลูกอะไรกินอะไร แปลงต่อไปอยากกินอะไรบอกมา เอาอะไร baby cos เป็นไง ผักสลัดชนิดนึงอ่ะ ใครอยากกินอะไรบอกมา
มีอะไรบ้างนะ ไหนพูดใหม่มีอะไรบ้าง
กินหมดเลยเอามาทำให้เป็นยาแข็งกินหมดทุกอย่าง
กินหมดทุกอย่างเลย
ก็ปุ๋ยไส้เดือน
ใช่ใช่ใช่แล้วพวกเรามาหนึ่งรถ
เราใส่แต่ตรงนี้ใส่น้อยไปไหมเนี่ยต้อง คลุกไฟใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วแปลงนี้เดี๋ยวเราแปลงนู้นกัน
ได้แค่แปลงนี้
ไหนซองมัน
กระดาษแบบ
ไหนไม้เสียบ
แล้ว
ไม้เสียบยังไม่
เสียบหน่อย
ไม้ ไม่งั้นมันจะไม่รู้ชนิดนี่เหรอนี่เหรอ
ชุมชนในอัดหน่อยนะชุมชนแออัด อันนี้เป็นสลัมคลองเตยสลัมคลองเตยอยู่กันหลาย
เขาเรียกว่า
ขอไม้ขอไม้
ที่แบบว่าสามัคคี
ของไม้มา
รวมมวลรวมพลัง
อยู่กันแบบว่า
ของอาขยายไปถึงนู่นเลยเหรอ
แย่
รวมพลังพวท รวมพลังพวท คิดดีพูดดีทำดีเสนอดีสลายอัตตาสามัคคีดีผาสุกเย้ สาธุ
กสิกรรมไร้สารพิษ ชีวิตผาสุก เย้
หลักการทำกสิกรรมไร้สารพิษที่มีประสิทธิภาพสูงสุดคือ
พันธุ์ดี
ดินดี
น้ำดี แสงดี สีดี พิษดี กสิกรรมไร้สารพิษ ชีวิตผาสุก เย้ ไม่แน่จริงอย่ามา